ผมเชื่อมั่นว่า อีก4 เดือนข้างหน้าเนี่ย รัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูล น่าจะทำอะไรให้เห็นชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าถ้า4 เดือนนี้ไม่ทำอะไรไม่ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน นะครับ ผมเชื่อว่าเสี่ยหนูก็ลำบากในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ผมเชื่อว่าในการที่ไปเป็นที่ปรึกษา ให้กับรัฐมนตรี สิ่งแรกที่เราอยากทำคือการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน เราจะปราบปรามกรมศุลกากรเป็นอันดับหนึ่งเป้าหมายของผมคือ จะทำหน้าที่ในการปราบปรามศุลกากรอันดับหนึ่ง แล้วก็จะปราบปรามตำรวจนอกรีตที่ใช้ชุด DE เนี่ย ในการเก็บเงิน user ละ 30,000 นะ มาเป็นจำนวนมาก เราจะถามรัฐมนตรี DE ว่า ท่านมีนโยบายในการตั้งชุดเฉพาะกิจจริงหรือไม่ แล้วก็อยากจะเห็นกสทช.เนี่ย ทำหน้าที่เพื่อประชาชน ในการปกป้องประชาชน ในการร่วมมือกับรัฐบาลในการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ อันนี้คือภาพที่เราอยากจะเห็นการร่วมมือร่วมใจของกสทช.ที่มากกว่าที่จะเป็นตัวขวาง การดำเนินการกับรัฐบาลกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการเอาผิดกระบวนการคอลเซ็นเตอร์และแมสแกมที่มีหลักการหลอกลวงพี่น้องประชาชนมากกว่า3 ล้านคดีในขณะนี้ที่อยู่ในระบบ เราอยากเห็น กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ยุคใหม่ ที่ภายใต้การกำกับดูแลของพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตร ให้เป็น dream team โดยมีการตั้งคณะพนักงานสอบสวนเป็นรูปคณะ มีการดูแล อาหารการกินมีการดูแลงบประมาณให้กับพนักงานสอบสวนของ พนักงานสอบสวนสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ รูปแบบใหม่ในการช่วยเหลือประชาชน ที่ ถูกหลอกลวงจาก อาชญากรออนไลน์ เราอยากเห็นการแถลงข่าวร่วมกันระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมกับ ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ ในการแถลงข่าวสำคัญ เป็นการแถลงร่วมกัน ไม่ใช่เป็นการแถลงเพื่อเอาหน้า ไม่ใช่เป็นการแถลงเพื่อเอามา PR ตัวเอง เราอยากเห็นภาพลักษณ์ใหม่ในการแถลงร่วมมือกันระหว่างกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ว่าจะเป็นผบ.ตร.หรือจะเป็นรองผบ.ตร.ในการแถลงข่าวสำคัญเท่านั้น ไม่ใช่มอบเงิน 300,000 ก็มาแถลงข่าว ไปจับปืนได้50 กระบอกก็มาแถลงข่าว หรือ จับกุมบัญชีม้าของดาราก็มาแถลงข่าว มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องแถลงข่าว เพราะมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชนคนในประเทศที่รู้สึกว่า กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ไม่มีความเป็นธรรมไม่มีความเป็นกลาง ในการเลือกที่รักมักที่ชัง คดียายศรีตามมามึงรอไปก่อน คดีดารา มาบอกปุ๊บทำให้ทันที คดีอินฟลูเอนเซอร์ไปปุ๊บมึงทำให้ทันที คดีผู้ใหญ่มึงทำให้ทันที แต่คดียายศรีตามมายายมา มึงเฉย เป็นน่าเศร้าใจเป็นน่าเห็นใจประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อที่ต้องสูญเสียเงินไป นับแสนล้านบาท แล้วก็ไม่มี ใครแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า เรารักตำรวจมากกว่าตำรวจรักเรา เราอยากเห็นตำรวจเป็นมืออาชีพไม่ใช่ตำรวจที่มากอบโกยผลประโยชน์ ตำรวจค้าบุหรี่ไฟฟ้าตำรวจเก็บส่วยบุหรี่ไฟฟ้า แม่งภาพลักษณ์ของกรมศุลกากรตอนนี้เน่าเฟะชิบหาย ไม่มีความเป็นข้าราชการของแผ่นดินเลย มีแต่มือให้ยาวสาวได้สาวเอาแล้วก็แปลกมากเลยรัฐบาลแม่งไม่เคยปราบปราม ในด่านศุลกากรแหลมฉบังในด่านศุลกากรมุกดาหาร คลองเตย หรือภาคใต้สงขลาสะเดา พวกนี้แม่ง เอาของผิดกฎหมายเข้ามาทั้งนี้ ถูกจับได้แม่งก็อ้างว่าลักลอบถูกจับได้ก็แม่งบอกว่าตรวจไม่พบเพราะว่าตู้มีจำนวนมากแต่วันนี้คลองเตยมีบุหรี่ไฟฟ้า7ตู้ พรุ่งนี้อธิบดีกรมศุลกากรเนี่ยมึงถามไอ้ ในด่านคลองเตยว่าจริงไหมว่ามีการอายัดตู้บุหรี่ไฟฟ้าไป7ตู้จริงเปล่า แล้วทำไมมึงไม่เปิดอ่ะ มึงรอเขามาเคลียร์ใช่ไหมตู้ละ 250,000 ขึ้นไป ถ้าบุหรี่ไฟฟ้ามันปล่อยบางส่วนเนี่ย 250,000 นะ ผมนึกบอกว่า ทุกอย่างมันไม่มีความลับในโลกหรอกข้าราชการทุจริตคอร์รัปชันแต่ยุคนี้เป็นยุคที่ข้าราชการทุจริตคอร์รัปชัน แม่งกล้าทำไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้น กรมปศุสัตว์แม่งเป็นกรมที่เน่าที่สุดในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีทั้งคดีฝังกบหมูแม่งที่ ฝังทิพย์ เบิกเงินงบประมาณไป ก็แม่งอยู่ระหว่างการดำเนินคดีของดีไอก็ล่าช้า คดีหมูเถื่อน ก็แม่งล่าช้า ทุกอย่างอะไรก็ช้าหมดที่เกี่ยวกับข้าราชการกรมปศุสัตว์ ไม่รู้มันมีอะไรถ่วงไว้ ทำไมถึงไม่มีการดำเนินการให้เฉียบขาดอย่างรวดเร็ว ทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่คนอยากไปเป็น กรมศุลกากรแม่งรวยทุกคนในด่านนี้แม่งมีต่ำกว่า300 ล้านต่อคนรวยทุกคน ได้ใช้ของฟรีจับของเถื่อนมาแม่งเอาไปขายราคาถูก ได้เงินด้วยเอาของมาแบ่งด้วย ใช้ฟรีด้วย โคตรสบายเลยอยู่กรมศุลกากร เป็นหน่วยงานที่แม่งทุจริตคอร์รัปชันอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่ไม่มีใครถูกกล้าไม่มีใครถูกดำเนินคดี อ้างกฎหมายเปิดไว้คุ้มครองตัวเองทั้งนั้น ไม่มีการแก้กฎหมายแม่งก็ผิดกับกรมศุลกากรได้เลย บุหรี่ไฟฟ้าแม่งประเมินมาชุดตั้ง40 บาทกูถามมึงว่ามึงซื้อมาจากไหนวะ40 บาทกูจะไปซื้อเฝิง1,200,000 ชุด มึงตีราคา40 บาทพี่น้องประชาชนคนประเทศเขาขายกัน300ไอ้กรมศุลกากรแม่งตี40 บาท 1.2 ล้าน ตี40 บาท มันถึงเป็น48 ล้านมันถึงมาเป็นคดีพิเศษที่ DSI ได้ ถ้ามันตีเนี่ย ที่ดูไปจับหลักหมื่น 50,000 ชิ้น40 บาทก็2เท่าไหร่เอง ก็2 ล้าน แม่งก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์ของ DSI มึงก็ส่งตำรวจตำรวจแม่งก็ไปรับตังค์ของบุหรี่ไฟฟ้าก็ส่งให้กรมศุลคดีแม่งก็ทิ้งไปจบยุติคดี มันเป็นแบบนี้หมดเนี่ยประเทศชาติแล้วมันจะไม่ชิบหายยังไง ประชาชนแม่งเปิดผับ นะสุจริต แม่งตำรวจก็ไปตรวจ รายเดือนกูก็ต้องส่ง กูต้องไปตรวจอีกคนก็มีน้อย ไอ้ผับที่มียาเสพติดมึงก็ไม่ไปจับไม่ไปปราบ มึงก็ปล่อยปละละเลย มันไม่ใช่ไม่รู้พี่น้องประชาชน ตำรวจที่โคตรเก่งเลย อยู่ที่จะจับไม่จับ อยู่ที่รู้ไม่รู้ ไซเบอร์นะผมจะบอกให้เลยว่า พนักงานสอบสวนมีคุณภาพทั้งนั้นครับผมจะบอกให้ ชุดสืบสวนนี่เก่งทุกคน แต่ เมื่อผู้ใหญ่ในไซเบอร์ ไม่เอาแต่เก็บเงินกันอย่างเดียว แล้วกูจะทำไปทำไมกูทำไปกูไม่ได้อะไรกูก็ไม่ได้โล่รางวัลกูไม่ได้อะไร กูทำไปตาม ออกหน้าที่ของกู เสียสละไหมเสียสละ ผมไปสัมผัสกับน้องๆของ พนักงานสอบสวนของกองบัญชาการไซเบอร์นี่น่ารักทุกคน นะขยันทุกคนแต่ทำไงได้มันเป็นเอกเทศมันไม่ได้ทำเป็น ไม่ได้ตั้งเป็นชุดไอ้ คณะ ถ้ามันทำแบบที่ผมบอก มีผู้ช่วยพนักงานสอบสวนมีเจ้าหน้าที่พิมพ์เอกสารมีเจ้าหน้าที่ขอ statement มีเจ้าหน้าที่ขอ โทรศัพท์ ชุดสืบสวนติดตามจับกุม มันก็จะเป็น routine เขาเรียกว่า dream team ของไซเบอร์ยุคใหม่ การแถลงข่าวก็มึงไม่ต้องไปแถลง มึงจับให้ได้มากสุดอะจับแล้วยึดเงินคืนประชาชนได้จับแล้วยึดเงินประชาชนได้ ไม่ใช่พอมึงจับได้ปุ๊บมึงไปยึดบัญชีม้าแม่งต้องมี มึงจะปล่อยยัดบัญชีม้าต้องเสียตังค์ ไอ้อย่างนี้ก็มีในไซเบอร์บางคน นะที่ก็ไปถามผบ.ตร.เขาถามถูกคนแล้ว นั่นแหละไซเบอร์แหละไม่ใช่หน่วยงานอื่นหรอก หมวดไซเบอร์นั่นแหละเวลาถอนอายัดก็ต้องจ่ายเงิน แล้วยิ่งไปตั้ง ว่าจะต้องให้ไซเบอร์เป็นผู้ปล่อยอายัด นะ สบายเขาแหละ ท้องที่ปล่อยอายัดไซเบอร์ไม่ปล่อยอายัดก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับจะบอกให้ ก็ทุกอย่างก็อย่างที่ผมเล่าครับวันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่ ออกไปตรงมา ไม่จริงฟ้องได้ นะไม่จริงฟ้องได้ พรุ่งนี้ผมมีฟังคำพิพากษานะครับที่ศาลอาญา ก็ 50-50 อยู่ที่ ดุลพินิจของท่านผู้พิพากษา พอผมไปช่วย ข้าราชการผู้หญิงถูกกระทำอนาจารโดย C8 แล้วผมถูกฟ้องเป็นจำเลยคดีหมิ่นประมาทเรียกเงิน1 ล้าน ก็แล้วแต่ดุลพินิจท่านผู้พิพากษา อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันเกิดเพราะผมถือว่าผมได้ทำหน้าที่ในฐานะพลเมืองดีที่สามารถทำให้ข้าราชการ C8 ถูกลงโทษ เนี่ย แล้วก็ถูกศาลจำคุก นะครับ ถึงแม้โทษจำคุกจะรอลงอาญาก็ตามแต่อย่างน้อยคำสารภาพของ C8 ว่าเราทำกับเหยื่อมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ทำกับคนอื่นด้วย ก็อย่างน้อยทำให้ ข้าราชการDSI โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย ได้ปลอดจากโรคจิต ของข้าราชการ C8 ที่ใช้กล้องปากกาแอบถ่ายใต้กระโปรง พรุ่งนี้ผมน้อมรับคำพิพากษาอยู่แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็พร้อม นะครับ ก็9 โมงก็ไปฟังคำพิพากษาที่ศาลอาญา ขณะนี้ก็เหลืออีกแค่3คดี นะครับ ที่ผมจะต้องต่อสู้คดีก็เหลือเพียงแค่3คดีเท่านั้น คดีแตงโมก็มีวันที่7ถึงวันที่10แล้วก็เดินหน้าเดือนพฤศจิกาทั้งเดือนนะครับคดีแตงโมเนี่ย เดือนพฤศจิกาคดีแตงโมถ้าใครสนใจนะครับ ไปดูได้นะครับนะ วันที่7ถึงวันที่10ที่ศาลอาญานะครับ แล้วก็คดีแตงโม36คน ก็วันที่4นะครับวันที่4ถึงวันที่7วันที่11ถึงวันที่14แล้วก็วันที่25ถึงวันที่8พฤศจิกานี่เป็นคดีแตงโมชุดใหญ่36คนที่ฟ้องออกมาเป็นจำเลย เรียกเงินค่าเสียหายผม36ล้านบาท ครับ อันนี้ก็ จะสู้กันนะครับ นะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ ในการ เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวผมนะ ขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็รับปากรัฐมนตรีแล้วไปเป็นที่ปรึกษา ก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินเพื่อตอบแทนพี่น้องประชาชน แล้วก็จะปราบปราม อาชญากรรมออนไลน์ ปราบปราม ข้าราชการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับให้เป็นผลงานเป็นที่ประจักษ์ให้กับพี่น้องประชาชน ผมไม่เล่นการเมือง นะครับ แต่ผมชอบเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี เพราะสามารถที่จะช่วยเหลือ โดยใช้ตำแหน่งหน้าที่ของที่ปรึกษาเป็นลูกของคณะทำงาน ด้านกฎหมายกับรัฐมนตรี ในการ ปราบปรามอาชญากรรม แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม เอามาร้องเรียนกรรมาธิการได้ในสภาผู้แทนราษฎร